ชอบกินแต่หอยเจนนะเว้ย ปล่อยไว้เจอว่า เอาสักเจ็ดโลแปด
เนี่ยมีมาเช็คเลย
ไปโดนในปลากระพง
พงหรือสี
โอ้
บอกด้วย
โอ้ก็หัวจม วิ่งเดียว
ลุงมีเจ้าของมีอะไรไหมเนี่ย
ไปคุย
ก็บอกว่าจะบอกปลดแม่งเลย
โอ้ไม่น่า
น่ะ
เนี่ยนะ เนี่ย
มันคือ
ปลากระพงดำตีเกี้ยงตี กินตีนิดหน่อยอ่ะ ปลาจีตี
ไอ้ไอ้ไงเข้า
หวังมันเดี๋ยวไม่อดแดก แต่แกเล่นๆหน่อยดิจะดึงดึง
เดี๋ยวมันโยกเลย
เล่นมันหน่อยอย่าไปดึงแรงเร็ว เร็วเดี๋ยวแดก ไหลวืดแล้วเนี่ย
เรือไหลพง
จับอย่างเดียว
ต่ำไหมต่ำอย่างเดียว ต่ำอย่างเดียวปลากระพง มีสองอย่างอินทรีกับปลากระพง
ไม่โดดอะ
เออมันโดดไอ้แจ๊กเล้งโดด
ไฟเล้งโดดแล้ว
สามทีนะครับวันนี้
สี่ทีเฮียกว่าจะติวตัวนี้กว่าจะอยู่ได้เปล่าวะ ได้เปล่ายังไม่รู้
หมาขึ้นแล้ว
เบาไว้เบาไว้
เดี๋ยวเพิ่งให้ถึงแล้วก็เปิดให้เขาหน่อยโอ้ใครวะน่ะ
ไม่ของใครวะน่ะเย็นนะเก็บไปเรื่องลง
ลุงเก็บเองลุงเนี่ย
ไหนอ่ะ
นั่นแหละ
ดึงให้ตึงไว้ดึงดึงให้ตึงไว้
อันมันอ่อน
เฮ้ยมีขึ้นเลยวะ
มันอ่อน เราใกล้เรือแล้ว นะครับ
เบาไว้เบาไว้เบาไว้
อุ้ยขาวด้วยเห็นขาวด้วยเอ็น
ตีตีตี
เห็นขาวด้วย
ไม่ละวะ เข้าเรือเข้า
ผมงามผมงามเดี๋ยวผมไปตีมันนะเด็กขาดเด็กขาด
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
เออ
จับจับมันมาก่อนเลย
อันนี้ก่อน
เดี๋ยวลุงส่งส่งฝั่งหนูไว้ดิลุง
ตีเว้ย ไปอีกรอบนึงเฮ้ยเอ็นโอ้โห มั่วตัวเลยนะ
เออค่อย
ตีตี เฮ้ยเนี่ยเอ็นใครนะ
ลุงลุงเอาขึ้นไม้หมดลุง
เบาๆไว้เบาๆไว้
เดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาด
เฮ้ยไม่เป็นไรเท่าเดี๋ยวค่อยสาวมา
ตีตี ตีตี
เดี๋ยวอยู่เฉยไว้
เออ
ตีครับ
อินซีอินซีไว้อินซีไว้
เห็นตัวแล้วครับ
โอ้ตัวใหญ่ด้วยเว้ยมาเริ่มเทิมเลย
เฮ้ย
สี่โลแปดเอาใครดึงใคร
เข้าไปจับเข้าไปจับ
ไอ้เล็กจับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้นี่กระจกจะถ่ายตะลูกแม่ง
เออ
เฮ้ยโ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 ยก็เอ็น เฮ้ยเอาเลยตี
ตีอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีตีเดี๋ยวขาดตีเดี๋ยวขาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่จะหาจะหา
ตีเดี๋ยวขาดตีขาดจับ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 หางจับหาง
อย่าระวังสะบัด
จับหาง
โยเอาโยออกกันดิ
โยจับหาง ไหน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 
งัดขึ้นเลย
ลุงยกเลย
ลุก
โอ้
นี
ย
่ เอา
ลุงโชว์ลุงโชว์เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดแล้ว
ระวังโดดไอ้หัวเอานี่กระบอง
ลุง ตรงนั้นนะพอตรงนั้นแหละ เอาเลย
นี่มืออยู่นี่
ตีไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจับหางตี
ตีอยู่หน้าหัวไปเลยกลางคนกลางเธอก็ปล่อยเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใหญ่ใหญ่
เอาตี
อ๋อ ไปหลังให้อ๋อ
ไอ้เบ็ดมึงเกี่ยวอยู่นี่วะเนี่ย
ไม่รู้ดิ
ฮะ
เป็นไง
เบ็ดมึงอะไรเนี่ย
เหยียบเกือบขาด
ฮะ
ขาดไง
ขาดเลยหวดขาดพอดี ตีขาด
หลุดเฮ้ยขาด
เอา
ขาดก่อน
เอาไป